หลายคนบอกว่าไทยลีกลีกไทยของเราดีมากแต่ทำไมทีมชาติดูเหมือนว่าจะไม่ดีเท่าลีกไทยเป็นเพราะอะไรครับโก้
ลีกไทยใช่ครับลีกไทยดีแล้วก็ทีมชาติดีไหมทีมชาติก็ถือว่าไม่เร็วไม่ได้
อืม
เลวร้ายอะไรมากนักนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับว่า
ครับ
ซึ่งในปีที่ผ่านมาเนี่ยเราใช้ตัวผู้เล่นต่างชาติ5คน
อืม
เท่าที่ผมดูคือในแต่ละทีมเนี่ยจะมีตัวต่างชาติลงซะหมดเลยซึ่งคนไทยเองก็มีโอกาสที่จะลงเล่นน้อย
ครับ
และเยาวชนที่ขึ้นมาก็ได้สัมผัสกับเกมใหญ่ๆซึ่งมันจะเป็นประสบการณ์ของเด็กรุ่นใหม่แต่ก็ไม่สามารถที่จะลงเล่นได้ซึ่งมีตัวต่างชาติเล่นอยู่5คนซึ่งเป็นแต่ละทีมมันความคิดเห็นไม่ต่างกันครับแต่ในส่วนตัวผมแล้วก็ผมคิดว่า
อืม อืม
ถ้ามันจะดีกว่านี้ก็คือเราต้องมาปรับเปลี่ยนกันใหม่หรือว่าเราก็ต้องมามองว่าอะไรดีมันจะดีต่อทีมชาติของเราซึ่งเด็กเยาวชนที่ขึ้นมาเนี่ยมันก็ต้องได้เล่นกับทีมชุดใหญ่เพื่อ
ครับ อืม
ประสบการณ์ตรงนั้นมันจะได้นำไปใช้ในอนาคตวันหน้าที่ผ่านมาส่วนตัวผมแล้วผม สมัยผมอยู่เทโรครับคือแบบจะมีพี่ๆทีมชาตินี่แบบเยอะมากซึ่งโอกาสน้อยมากที่จะเล่น
อืม ครับ
แต่มันเป็นโชคดีของผมที่ผมได้มีโอกาสลงไปช่วง10นาทีสุดท้าย15นาที20นาทีมันทำให้เราได้เรียนรู้หลายๆอย่างมันก็จะเป็นเหมือนกันซึ่ง
อืม
มันจะได้นำประสบการณ์ตรงนั้นมาใช้ในอนาคตผมว่ามันจะแข็งแกร่งขึ้นมากกว่าแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับ ผู้หลักผู้ใหญ่ว่าจะตัดสินใจยังไงแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งก็คือ ในส่วนของทีมชาติเองก็มันก็ขึ้นอยู่นักเตะด้วยนะครับว่านักเตะมีความรับผิดชอบซึ่งปีที่ผ่านมาเราจะเห็นได้ว่ามันเยอะการแข่งขันมันเยอะมากๆแล้วก็นักเตะเนี่ยกำศึกมาตลอดทั้งปี
ครับ อืม
ไม่ว่าจะเป็นนักบอลทีมชาติหลายๆคนซึ่งพอเล่นทีมชาติเนี่ยมันก็ทำให้เรารู้สึกว่า เราเบื่อฟุตบอล
อืม
เราเหมือนว่าเรา พยายามทำเต็มที่แล้วร่างกายเราไม่ไหว
ครับ
ครับผลงานมันเลยออกมาไม่ดีซึ่งในคิงคัพที่ผ่านมาก็ทุกคนก็ล้ามาจากเกมลีกอยู่แล้วก็ผมคิดว่ามัน
อืม
อย่างตอนนี้เรามีเวลาพักแล้วก็เรามีโอกาสเก็บตัวที่ก่อนจะไปเจอโอมานเนี่ยผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีที่นักบอลได้พักผ่อนเต็มที่แล้วก็จะมา มุ่งมั่นกันใหม่กับเกมกับโอมาน
ครับ